ธรรมเทศนาของหลวงปู่มั่น ภูริทัตตเถระ ตอนที่5เรื่อง อัจฉริยะ อัพภูตธรรม เมื่อพระองค์ยังเป็นสิทธัตถราชกุมารเสวยราชสมบัติอยู่ ทรงพิจารณาจตุนิมิต4ประการ จึงบันดาลให้พระองค์เสด็จออกสู่มหาภิเนษกรมทรงบรรพชา ทรงอธิษฐานบรรพชา ที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมานที เครื่องสมณบริขารมีมาเอง เลื่อนลอยมาสวมพระกายเอง ทรงเพศเป็นบรรพชิตสมณสารูป สำเร็จด้วยบุญญาภินิหารของพระองค์เอง จึงเป็นการอัศจรรย์ ไม่เคยมีไม่เคยเห็นมาในปางก่อน จึงเป็นเหตุให้พระองค์อัศจรรย์ใจ ไม่ถอยหลังในการประกอบความเพียร เพื่อตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ครั้นทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตภาวนา ไม่ท้อถอยตลอดเวลา6 ปี ได้ตรัสรู้สัจธรรมของจริงโดยถูกต้องแล้ว ก็ยิ่งเป็นเหตุให้พระองค์ทรงอัศจรรย์ ในธรรมที่ได้ตรัสรู้แล้วนั้นอีกเป็นอันมาก ในหมู่ปฐมสาวกนั้นเล่าก็ปรากฏเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์เหมือนกันเช่น ปัญจวัคคีย์ก็ดี พระยสะและสหายของท่านก็ดี พระสาวกอื่นๆที่เป็นเอหิภิกขุก็ดี เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาแล้ว ได้สำเร็จมรรคผล และทูลขอบรรพชาอุปสมบทกับพระองค์ พระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ออกเปล่งพระวาจาว่าเอหิภิกขุ ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมวินัยเรากล่าวดีแล้วเพียงเท่านี้ก็สำเร็จเป็นภิกษุในพุทธศาสนาอัฐบริขารเลื่อนลอยมาสวมสอดกาย ทรงเพศเป็นบรรพชิตสมณสารูป มีรูปอันน่าอัศจรรย์น่าเลื่อมใสจริง สาวกเหล่านั้นก็อัศจรรย์ตนเองในธรรมอันไม่เคยรู้เคยเห็น อันสำเร็จแล้วด้วยบุญญาฤทธิ์ และอำนาจพระวาจาอิทธิปาฏิหาริย์ ของพระบรมศาสดาจารย์ ท่านเหล่านั้นจะกลับคืนไปบ้านเก่าได้อย่างไร เพราะจิตของท่านเหล่านั้นพ้นแล้วจากบ้านเก่า และอัศจรรย์ในธรรมอันตนรู้เห็นแล้ว ทั้งบริขารที่สวมสอดกายอยู่ ก็เป็นผ้าบังสกุลอย่างอุกฤษครั้นต่อมาท่านเหล่านั้น ไปประกาศพระพุทธศาสนา มีผู้ศรัทธาเลื่อมใส ใคร่จะบวช พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงอนุญาตให้พระสาวกบวชด้วยติสรณคมนูปสัมปทา สำเร็จด้วยการเข้าถึงสรณะทั้งสามคืออุทิศเฉพาะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นภิกษุเต็มที่ครั้นต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมีญาณเล็งเห็นการไกลจึงทรงมอบความเป็นใหญ่ให้แก่สงฆ์ทรงประทานยติจตุตกรรมอุปสัมปทาไว้เป็นแบบฉบับอันหมู่เราผู้ปฏิบัติได้ดำเนินตามอยู่ทุกวันนี้ได้พากันมาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาอุทิศเฉพาะพระบรมศาสดาพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์แล้วทำความภาคเพียรประโยคพยายามโดยไม่ต้องถอยแล้วก็คงจะได้รับความอัศจรรย์ใจ ในพระธรรมวินัยบ้างเป็นแน่ไม่มากก็น้อยตามวาสนาบารมีของตนโดยไม่ต้องสงสัยเลย 6. เรื่องวาสนากุศลวาสนา อกุศลวาสนา อัพยากตวาสนาอัธยาศัยของสัตว์เป็นมาแล้วต่างๆคือดีเลวและกลางๆวาสนาก็เป็นไปตามอัธยาศัย คือวาสนาที่ยิ่งกว่าตัววาสนาเสมอตัว วาสนาที่เลวทราม บางคนเป็นผู้ที่มีวาสนายิ่งในทางที่ดีมาแล้ว แต่คบกับคนพาล วาสนาก็อาจเป็นเหมือนคนพาลได้บางคนวาสนายังอ่อนแต่คบกับบัณฑิตวาสนาก็เลื่อนไปเป็นบัณฑิตบางคนคบมิตรเป็นกลางๆไม่ดีไม่ร้ายไม่หายนะไม่เสื่อมทรามวาสนา ก็พอประมาณสถานกลางฉะนั้นบุคคลพึงพยายามคบบัณฑิตเพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้นไปโดยลำดับ 7. เรื่องสนทนาธรรมตามกาลเป็นมงคลอุดม กาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง การปรึกษาไต่ถามหรือการสดับธรรมเทศนาตามกาลตามสมัยพระบรมศาสดาตรัสว่าเป็นมงคลความเจริญอันอุดมเลิศหมู่เราต่างคนก็มุ่งหน้าเพื่อศึกษามาเองเท่านั้น ไม่ได้ไปเชื้อเชิญนิมนต์มาครั้นมาศึกษามาปฏิบัติก็ต้องทำจริงปฏิบัติจริงตามเยี่ยงอย่างพระบรมศาสดาจารย์เจ้า และพระสาวกขีณาสวะเจ้าผู้ปฏิบัติมาก่อนเบื้องต้นพึงพิจารณาสัจธรรมคือของจริงทั้งสี่ได้แก่เกิดแก่เจ็บตาย อันท่านผู้เป็นอริยบุคคล ได้ปฏิบัติกำหนดพิจารณามาแล้วเกิดเราก็เกิดมาแล้ว คือร่างกายอันเป็นอยู่นี้ไม่ใช่ก้อนเกิดหรือ เมื่อเราพิจารณาอยู่ในอิริยาบถทั้งสี่ เดินจงกรมบ้างยืนกำหนดพิจารณาบ้างนอนกำหนดพิจารณาบ้างจิตจะรวมเป็นสมาธิรวมน้อยก็เป็นขณิกะสมาธิคือจิตรวมลงภวังค์หน่อยหนึ่งแล้วก็ถอนออกมาครั้นพิจารณาอยู่ไม่ถอยจนปรากฏเป็นอุคคหนิมิตจะเป็นนอกก็ตามในก็ตามให้พิจารณานิมิตนั้นจนจิตวางนิมิต รวมลงสู่ภวังค์ ดำรงอยู่นานพอประมาณแล้วถอยออกมาสมาธิในชั้นนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิพึงพิจารณานิมิตนั้นเรื่อยไป จนจิตรวมลงสู่ภวังค์เข้าถึงฐีติจิตเป็นอัปปนาสมาธิปฐมฌานถึงซึ่งเอกคตาความมีอารมณ์เดียวครั้นจิตถอยออกมา ก็พึงพิจารณาอีกแล้วแล้วเล่าเล่าจนขยายแยกส่วนเป็นปฏิภาคนิมิตได้ต่อไปคือพิจารณาว่าตายแล้วมันจะเป็นอะไรไปอีกมันจะต้องเปื่อยเน่าผุพังยังเหลือแต่ร่างกระดูกกำหนดทั้งภายในคือกายของตนทั้งกายนอกคือกายของผู้อื่นโดยให้เห็นส่วนต่างๆของร่างกายว่าส่วนนี้เป็นผมขนเล็บฟันหนังเส้นเอ็นน้อยใหญ่มีเท่าไหร่กระดูกท่อนน้อยใหญ่มีเท่าไหร่ โดยชัดเจนแจ่มแจ้งกำหนดให้มันเกิดขึ้นมาอีก แล้วกำหนดให้มันยืนเดินนั่งนอน แล้วตายสลายไปสู่สภาพเดิมของมัน คือไปเป็นน้ำไฟลม ถึงสถานะเดิมของมันนั่นแหละเมื่อกำหนดพิจารณาอยู่อย่างนี้ทั้งภายนอกทั้งภายในทำให้มากให้หลาย ให้มีทั้งตายเก่าตายใหม่มีแรงกาสุนัขยื้อแย่งกัดกินอยู่ก็จะเกิดปรีชาญาณขึ้นตามแต่วาสนาอุปนิสัยของตนดังนี้แหละ 8. เรื่องการทำจิตให้ผ่องใสสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานะสาสนังการทำจิตของตนให้ผ่องใสเป็นการทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพระพุทธเจ้าผู้พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนกายวาจาจิตไม่ได้สอนอย่างอื่นสอนให้ปฏิบัติฝึกหัดจิตใจ ให้เอาจิตพิจารณากายเรียกว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐานหัดสติให้มากในการค้นคว้าที่เรียกว่าธรรมวิจยะพิจารณาให้พอทีเดียวเมื่อพิจารณาพอจนเป็นสติสัมโพชฌงค์จิตจึงจะเป็นสมาธิรวมลงเองสมาธิมีสามขั้นคือขณิกะสมาธิจิตรวมลงไปสู่ฐีติขณะ แล้วพักอยู่หน่อยหนึ่งถอยออกมาเสียอุปจารสมาธิจิตรวมลงสู่ภวังค์แล้วพักอยู่นานหน่อย จึงถอยออกมารู้นิมิตอย่างใดอย่างหนึ่ง และอัปปนาสมาธิสมาธิอันแน่วแน่ได้แก่จิตรวมลงสู่ภวังค์ถึงฐีติธรรมถึงเอกคตาความมีอารมณ์เดียวหยุดนิ่งอยู่กับที่มีความรู้ตัวอยู่ว่าจิตดำรงอยู่และประกอบด้วยองค์ฌาน5ประการค่อยสงบประณีตเข้าไปโดยลำดับเมื่อหัดจิตอยู่อย่างนี้ชื่อว่าทำจิตให้ยิ่งได้ในพระบาลีว่าอธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานะสาสนังการประกอบความภาคเพียรทำจิตให้ยิ่งเป็นการปฏิบัติตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าการพิจารณากายนี้แหละชื่อว่าปฏิบัติอันนักปราชญ์ทั้งหลายมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นแสดงไว้มีหลายในหลายประการ ท่านกล่าวไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรเรียกว่า กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในมูลกรรมฐานเรียกว่า เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ที่พระอุปัชฌายะสอนเบื้องต้นแห่งการบรรพชาเป็นสามเณรและในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่าชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์ดังนี้บัดนี้เราก็เกิดมาแล้วไม่ใช่หรือครั้นเมื่อบุคคลมาปฏิบัติให้เป็นโอปนยิโกน้อมเข้ามาพิจารณาในตนนี้แล้วเป็นไม่ผิดเพราะพระธรรมเป็นอากาลิโกมีอยู่ทุกเมื่ออโลโกสว่างโร่อยู่ทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่มีอะไรปิดบังเลย โปรดติดตามธรรมเทศนา ของหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระตอนต่อไป